จาก100เป็น500 900พอนั่นแล้วก็ขายสร้อยซื้อใหม่
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ได้สร้อยคืนแล้วค่ะ
เริ่มยังไงนะแก้วมังกรไล่ทีสิ
ทีแรกก็ซื้อเขามา 2,000 บาทเนาะแต่ก็ไม่มีเงินสดให้เขานะคะ
2,000อ่ะ ครับโอเค
แล้วก็ เขาก็ไม่แถมให้เขาบอกมันแพงนะ
ครับ
ทีนี้ก็บอกว่า เดี๋ยวหนูผ่อนได้ไหม
อืม
เขาก็บอกว่าได้ ผ่อนกี่เดือน3 เดือนนะ
อืม
เพราะว่าเราป่วยเนาะ
ครับ
ไม่มีตังค์เงินเดือนน้อย
อืมครับ
ทีนี้ก็มาปลูกแล้วก็มาเห็นเขาออกดอกละดีใจละ
ครับ
ทีนี้ได้กินละอร่อยอะ
อืม
แล้วก็เลยขยายมา
ครับ
100จาก100ก็เป็น500เป็น900เป็น1,000เนาะ แต่ปัจจุ
หมายถึงหลักใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้หลักนับหลักเลยนะ
ค่ะ ค่ะนับหลัก
ครับเฉลี่ยหลักหนึ่งก็หลักหนึ่งหลักหนึ่งถ้าคิดเป็นเงิน ประมาณหลักหนึ่งได้
ก็เยอะนะคะ
คิดเป็นเงินเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าได้เยอะนะ
ค่ะ ค่ะได้เยอะ
ทำรายได้มา 10 ปีนะ
ก็ ปีละแสน
อืม
ค่ะปีละแสน
เฉพาะแก้วมังกรอย่างเดียวนะ
ค่ะแต่ตะไคร้นี่จะได้ปีละ40,000
อืม
แต่ใบบัวบกก็ขายนะคะ
ครับ
ใบบัวบกก็ใช่ค่ะ
ครับ
ขมิ้นขายหมดอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้ลืมถามนิดนึงความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมโครงการ
อ๋อดีใจค่ะ
ดีโครงการเขาเรียกว่าโครงการถวายในหลวงเนาะ
ค่ะ
70,000โครงการ
ค่ะ
เกษตรทฤษฎีใหม่ถวายในหลวงความรู้สึกครับว่า
ดีใจค่ะที่ได้เป็นหนึ่งใน70,000คนค่ะ
70,000คนนะครับ120อ้าวพี่สุพลหน่อยครับพี่สุพลถามความรู้สึกหน่อยนึง
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีใจครับ
ก็ดีใจนะฮะ
ที่ได้
ที่ได้เข้าร่วมโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ
ค่ะที่ได้เข้าร่วมโครงการแล้วก็
ครับผมก็ถือว่านำร่องไปนะฮะเกษตรกรที่เราก็จะให้เป็นเอาก็อาจวันนี้อาจจะเป็นวันที่เราทำแลกเปลี่ยนกันอีกหน่อยเราก็คงสัญจรมาเจอกันนะฮะที่ในเครือข่ายนะฮะ
ค่ะ ก็
ครับผม
วันนี้ก็ดีใจเนาะ
ครับผม
ไม่คิดว่าหัวหน้ากับพี่เขาจะมาเยี่ยมนะ
<laughs> ครับผม ก็คือก็เพิ่งคิดได้เหมือนกันว่าวันนี้พอดีมีเวลาหน่อยนึงก็ชวนพี่สุรพลมาหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วความรู้ของหัวหน้าก็เยอะอยู่แต่ว่าประสบการณ์มันยังสู้ของพี่ บรรเย็นยังไม่ได้นะครับพอดูแล้วอยากให้พี่สุรพลมาดูเพื่อจะได้แลกเปลี่ยนกันนะฮะ
แล้วนี่นะคะหัวหน้า
ครับผม
ที่ขุดร่องครั้งแรกเนาะ
ครับผม
พอทำเขาก็บอกว่าเอ๊ะมันบ้าหรือเปล่าเนาะ
ครับคุณลอง ครับผม ครับ
มีนาทำไมไม่ทำกินทำไมโง่จังนะ
อ๋อ ครับ
คนบ้านเขาก็พูดนะเขาบอกไปทำทำไมทำไมไม่ทำนานายังได้ขายข้าวได้กินข้าวได้เงินด้วยเนาะ
อ๋อครับ ครับ อืม ครับ
นี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกก็เลยจ้างแมคโครเขามาขุดแล้วก็เอาไปปลูก
ความลึกเท่าไหร่1 เมตรเลยนะ
เม็ดครึ่งค่ะ
เมตรครึ่งด้วย
เม็ดครึ่งกว้างเม็ดครึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
ใช้เล็บก่อนนี้ไปดูที่ไหนมาก่อนถึง
ไม่ค่ะ
คิดเอง
คิดเอง
คิดเองเลยนะ
ค่ะ เพราะว่าจะดูทีวีแล้วก็เห็นตรงนั้นตรงนี้
ครับ ครับก็เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับถ้าท่านดูรายการนี้อาจจะหาคิดเหมือนพี่บรรเย็นก็ได้นะคือความกว้างเท่าไหร่นะกว้างลึกเท่าไหร่นะ
คุย ค่ะ กว้างเมตรครึ่งยาวเมตรครึ่งค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็เป็นความจริงเป็นความคิดที่เขาเรียกว่าความคิดที่กล้าได้กล้าเสียนะครับคือเรียกทีก็คือหัวใจสู้นะ
มีรายได้ทุกวันค่ะ
ครับ
ถึงไม่มากก็พอใช้พอใจเนาะ
ครับ
ค่ะ
ข้อดีของร่องอย่างนี้นะพี่สุรพลวันนี้ถ้ามาดูตรงนี้ก็คือพี่ดูแล้วมันดียังไง
อยู่ครับดีครับเพราะว่า มันเป็นคลองที่ว่าเป็นเหมือนคลองไส้ไก่นะ
อ่า
มันย้อนไปย้อนมาเนี่ยเราสามารถที่ให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้เราได้เราสามารถที่จะปลูก
อ่า ครับ อืม อืม
พืชที่ได้ขายได้ตลอดปี
ครับ ครับก็เป็นตามทฤษฎีนะว่าด้วยการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าด้วยนะครับว่า
ตอน ตอน
น้ำนี่ก็หนึ่งใช้รดต้นน้ำด้วยไอ้ต้นไม้ได้ด้วยนะครับเลี้ยงปลาได้นะฮะปลูกเขาเรียกปลูก บางทีมันก็เรียกขอเรียกอะไรนะฮะ พืชน้ำนะฮะ
พืชน้ำ
พืชน้ำก็ได้กินนะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกรอบนะครับ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับวันนี้ได้ดูเรื่องของสูตรนะครับสูตรอะไรต่างๆ
ขอบคุณค่ะ ดีใจที่ได้มา
ครับ
ที่หัวหน้ามาเยี่ยมค่ะกับพี่เขาเนาะ
ครับครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ